อยากลงคลิปในโซเชียลไม่ลบคลิปนะแต่คลิปไม่เบอร์หน้าเนาะ
ค่ะ
ขอให้รวยๆนะ
ค่ะ
มาหันหลังมาเดี๋ยวจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้เนาะ ขาตรงไปเลยก็ได้ กระดูกหลังขาหัวใจกับตับเราไม่ค่อยดีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะอุทิศให้นะ
ค่ะ
มีแมวสองตัวเขามาขอบุญเรานะ
แมวสองตัว หนูเคยเลี้ยงไว้อ่ะ
ใช่ไหมเขามาขอบุญเรานะ
ใช่ ค่ะ
อุทิศให้เขาด้วยไปทำสัก500 บาทสิ
ค่ะ
วัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์นะอุทิศให้แมวสองตัว
ค่ะ
ที่เราเคยเลี้ยงไว้อะนะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
ดีอยู่แล้ว เจ้าเดี๋ยวเอามีดหมอหลวงพ่อเดิม เสกให้เนาะ อ้าวเดี๋ยวดูที่พี่ลงไหม
อืมเบาสะโพกเลยปกติมันจะเจ็บอยู่ตรงเนี้ย
นี่ไปทำนะทำบุญเนาะอ่ะสร้อยผมมา โชคดีนะจ้ะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ